สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นยางใหญ่ประจำหมู่บ้านเฮาซะละ ใหญ่คักบ่พี่น้อง ต้นยางใหญ่นะคะ อายุน่าจะ 100 กว่าปีแล้วค่ะพี่น้อง เกิดมาก็เห็นแล้ว ตั้งบ้านถ้ำเต่ามาก็ 100 ปีแล้ว ก็ยังคือเก่า แสดงว่าน่าจะอายุหลายร้อยปีนะคะ ความใหญ่ก็คือประมาณ 8 คนโอบพู้นล่ะค่ะพี่น้อง จักใหญ่บ่ใหญ่นะคะ สูงตระหง่านเลยนะคะ ตั้งอยู่ทางเข้าหมู่บ้านถ้ำเต่า อำเภออากาศอำนวยนะคะ ติดกับศาลปู่ตานะคะ ผู้ใดอยากเห็นต้นไม้ใหญ่ อยากมาเบิ่งนะคะ ถ้าอยากเห็นอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต้นยางใหญ่นี่ คันลึก เป็นเขตป่าชุมชนนะคะ หรือบ้านเฮาเอิ้น บ่แม่นต้นยางสิพี่น้อง ต้นกระบากยักษ์นะคะ อายุ นี่ค่ะ ต้นกระบากยักษ์นี่ติดไว้แล้วนี่ค่ะ อายุ 209 ปีค่ะพี่น้อง ดูค่ะ อายุ 209 ปีนะคะ เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นมันโลดนี่ นะ ต้นใหญ่คักเนาะ อ้อมไปเลย ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หาดูยากค่ะ ไม่มีแล้วตอนนี้นะคะ อายุ 209 ปีค่ะ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านค่ะ นี่คือในเขตชุมชนเด้อค่ะพี่น้องนี่ ตั้งอยู่ตรงนี้เลย หน้าศาลปู่ตาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือศาลปู่ตา นะ ศาลปู่ตาบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ ตอนนี้สิเอาธูปเอาเทียนไปจุดให้เต่าน้อยบ้านเฮานะ ตรงนี้ก็เป็นแผงตลาดที่ไทบ้านเฮามานั่งขายอยู่ค่ะ ตรงข้างศาลปู่ตาเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเอาน้ำไปให้เต่าค่ะพี่น้อง ไปจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นก่อนค่ะ บ่ได้มาจุดโดนแล้ว อันนี้คือศาลปู่ตานะคะ เต่าใหญ่พี่น้อง เต่าใหญ่นี่นะ อันนี้คือศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านถ้ำเต่า ดงจำปาสามัคคีนะคะ มีทั้งหมดสี่หมู่บ้านนะคะพี่น้องเนาะ นี่คือเต่าใหญ่ เต่าใหญ่บ้านเฮา ก็คือเป็นน้ำพักน้ำแรงจากชาวบ้านเฮาร่วมมือกันค่ะพี่น้อง บ้านเฮาร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านค่ะ เต่านะคะ มาขอพรนะคะ มันก็จะมาขอพรมาแก้บนนะคะ ผู้ใดประสบความสำเร็จส่วนมากเพิ่นกะ ประสบความสำเร็จ ชาวบ้านเพิ่นก็สิมาจุดมาหยังอยู่นำหมู่นี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เต่านะคะ มื้อนี้เอาน้ำแดงมาถวายนะคะ เอาน้ำแดงมาถวายเพิ่นค่ะ ก็คือบ่ได้มาถวายเพิ่นนานแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือมื้อนี้มีเวลาเลิกโรงเรียนเร็วก็เลยเอาน้ำแดงมาจุดค่ะ ถวายนะให้เต่านะคะ ตามความเชื่อของไทบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นก่อนเนาะ นี่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของไทบ้านเฮาเนาะค่ะ จุดธูปจุดเทียนกันนะคะพี่น้องแป๊บหนึ่ง เสียงบีบแตรนะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาในบ้านก็บีบแตรให้อีปู่เฮารักษาความปลอดภัยให้ คุ้มครองในการเดินทางนะคะ ปลอดภัย ถ้าไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย ปู่เด้อ ยังข้างหัวหมูอยู่เด้อ สองหัวสิมาค่ะ มาจุดให้ลูกอยู่ดีมีแฮง อย่าให้ลูกสะดุดนะคะ อันนี้คือเต่านะคะ เต่า ย่างเลาะมันก็ นี่นะคะ เป็นอุโมงค์ มีอุโมงค์ เป็นอุโมงค์นะคะ สร้างอุโมงค์ขึ้นมาเป็นรูปหินค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สร้างเป็นเหมือนอุโมงค์หินนะคะ เป็นหลังคาให้เพิ่น เป็นคือถ้ำให้เพิ่น เพิ่นเข้าไปนะคะเนาะ เป็นคือถ้ำให้เพิ่นเลย เห็นบ่คะพี่น้อง นะคะ แล้วก็เป็นรูปเต่าข้างล่าง เป็นหลังคานะคะ บ่ให้เปียกฝนแฮง ก็คือถ้าความเชื่อก็คือถ้าเปียกฝนก็คือเข้าไปอยู่ในถ้ำ ในอุโมงค์ค่ะ อันนี้คือเต่านะคะ รูปเต่าเนาะ ถ้ามาบ้านถ้ำเต่าก็คือต้องมาเห็นเต่าใหญ่ตัวนี้แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาซื้อผ้าคามก็แวะมาไหว้นะ มานมัสการได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ตรงศาลปู่ตานะคะ ศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะพี่น้อง บ้านใดก็มาขอพรนะคะ สอบบรรจุนะคะ ตามความเชื่อนะคะ มาขอพรก็ได้เป็น ก็มาบนค่ะพี่น้อง หมอลำซิ่งพุ้นเด้อแถวนี้ อยู่ อีปู่นี่หั่นสนุกเบิ่งหมอลำซิ่งค่ะพี่น้อง อยู่บ้านนี่หั่น มีเกือบทุกอาทิตย์ค่ะ นะคะ ก็แล้วก็สาธุสาธุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปกันเด้อปู่เอ้ย